สวัสดีค่ะทุกคนอุ้ยนานๆทีมาออก นานๆทีจะได้ทำวิดีโอ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อุ๋ยและครอบครัวก็ได้ย้ายออกจากบ้านนะคะ ออกจากอพาร์ตเมนต์เดิมแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่บ้านพ่อแม่สามีแล้วเราก็กำลังจะเดินทางไปที่อังกฤษกันทุกคน เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเด็กๆทำอะไรกันบ้าง แล้วก็บ้านพ่อแม่สามี ก็นะคะกำลังเอาของเฟอร์นิเจอร์มาลงนะคะ แล้วก็หลานๆก็มาสนุกกันเลย <laughs> สนุกกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ สามีก็กำลังดูโทรศัพท์ ลูกชายคนโตก็ดูทีวี คนเล็กก็ดูทีวีค่ะ อันนี้เป็น เดี๋ยวจะพาไปดูบ้าน บ้านพ่อแม่สามีทำห้องใหม่ ตรงนู้นนะคะ เขาทำหลังข้างหลังใหม่ ก็จะเป็นกระจกกว้างกว่าเดิมค่ะ มีโต๊ะกินข้าวนะคะ ช่วงนี้นะคะเราก็จะยุ่งกันมากๆเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าสัปดาห์ในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยเราก็จะยุ่งกันมาก เพราะว่าเราจะต้องย้ายของเก็บของทำความสะอาดนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ในระหว่างที่เราอยู่กับพ่อแม่สามีก็ยุ่งเพราะว่าต้องไปเจอเพื่อนนะคะไปหาเพื่อนไปเจอเพื่อนวันนี้อุ๋ยก็จะได้ไปกินข้าวที่บ้านของอาจารย์ที่โบสถ์นะคะเขาเชิญไปกินข้าวที่บ้าน ตอนเย็นเพื่อนก็เชิญไปกินข้าวที่บ้านนะคะ ก็จะไม่ใช่ข้าวที่บ้านสิ ตอนเย็นเพื่อนชวนไปกินพิซซ่านะคะ เพราะว่าเขาอ่ะเป็นคนช่วยทำมาเก็บของมานั่นมานี่นะคะจริงจริงอันนี้คริสโตเฟอร์ นี่ของเล่นคริสโตเฟอร์นะคะ เท้าแม่นี่เอง ติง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 